สวัสดีครับผมเบิ้ลนะครับจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda CBR 500R โฉมใหม่นะครับสภาพหล่อมากเลยนะครับคันนี้เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2020 รุ่นปีผลิต 2020 ตรงรุ่นเลยนะครับ มีของแต่งหล่อๆหลายรายการตามในคลิปเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับสภาพสวยเลยนะครับสภาพประมาณ 85% นะครับไล่น็อตมาทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นี่แนะนำเลยนะครับ รถสวยราคาก็ดีนะครับคันนี้ราคานำเสนอเพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายเหมือนเดิมนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง 2,600 บาทเท่านั้นนะครับรับรถได้เลยนะครับ 2,600 บาทเท่านั้นรับรถได้เลยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันรถหาย1ปีคุ้มๆกันไปเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถในร้านที่จะเข้ามาคันใหม่ๆนะครับผมจะพยายามคัดสรรรถสวยๆราคาดีๆมาให้เพื่อนๆในคันต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับ ใครหารถสวยๆราคาดีๆคันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับถ้าหารุ่นนี้อยู่นะครับกุญแจ2ดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับใช้เพียง 10,000 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับระบบไฟสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดีสีเดิมนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ คันนี้ตัวจริงรถแววสวยใสจริงๆนะครับ ครับใครสนใจเจ้า CBR 500R โฉมใหม่คันนี้สภาพหล่อๆคันนี้ก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับรับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ